ลูกรู้จักป่า มันคือส่วนหนึ่งของลูก แต่การสำรวจไม่ใช่เกม ถ้าลูกไม่ดูก่อนกระโดด ฉันโอเค บูธ เรากำลังทำงานใหญ่กันอยู่ดอร่า นครโบราณที่ถูกก่อสร้างโดยทอง พระพตะและพ่อกับแม่ก็จะไปพิสูจน์ไปด้วย เสียใจด้วยที่รักลูกไปไม่ได้ คือว่าลูกต้องหัดไปอยู่เมืองใหญ่ๆบ้างกับเด็กที่อายุเท่าๆลูกอย่างพี่เดียโก้เขาเนี่ยเชื่อสิลูก เดี๋ยวก็จะมีคนชวนลูกไปเที่ยวปาร์ตี้หลุดโลกที่มีเพียงแบบ คือที่จะบอกก็คือระวังตัวด้วยนะลูกนะ พี่เดียโก้
เธอพลังล้นกว่าที่ฉันจำได้เยอะเลย DORA นี่เป็นโรงเรียนมัธยม อย่าทำตัวเด่น
แค่เป็นตัวเอง เฮ้ยโทษค่ะ
และทำให้เนียนไว้ดอร่า
โอเค นี่อะไรเนี่ย เธอย้ายมาจากที่ไหนจ๊ะ ป้าค่ะ นี่คือสมบัติที่เราจะต้องหาแบ่งกลุ่มละ4 คนนะ หวัดดีดอลล่าปล่อยฉันนะ
หลบเร็ว
มาช่วยเราหาพ่อแม่เธอ และนครทองคำที่สาบสูญเธอ เราอยู่ไหนอะ
เห็นแต่ป่า
ฉันเห็นทหารรับจ้าง3 คนอาวุธครบ
ดอราพเมนมาทัศนศึกษาด้วยทุกคน
ตามฉันมาถ้าอยากรอด ไขปริศนาลึกลับ ฉันทำงานกับพ่อแม่ของเธอ และพวกเธอกำลังมีอันตราย พวกเราคงจะตายที่นี่แน่ไม่เห็นต้องเวอร์ขนาดนั้นเลยนี่นะ เอามันออกไป เอามันออกไป เตรียมปลดปล่อยความซ่าบูส
เนี่ยล่ะ เธอรู้จักไอ้จอนี่
ต้องรีบไปแล้ว ฉันจะต้องไปต่อไม่ว่ายังไงก็ตาม เธอโคตรเจ๋งเลยว่ะ วิ่ง พวกเราปลอดภัยแน่ ไม่ปลอดภัยเลย ไม่เลย ไม่เลย